สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบาลากี2565ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม วันนี้ก็เอาพอกัน นะครับกับแนวทางตัวเลขนะครับวันนี้วันที่ 20 ธันวาคม 2567 นะครับตรงกับวันศุกร์นะครับวันสุดสัปดาห์นะครับผม วันนี้ก็นำแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับ เป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับ งวดวันนี้นะครับผมงวดวันที่ 20 นะครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปบนแนวทางตัวเลขก็ขอฝากคำเตือนนะครับขอฝากคำเตือนไว้น้อยหนึ่งนะครับผม คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปบนแนวทางตัวเลขของวันนี้นะครับผมมาเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ ไว้เป็นแนวทางกับของวันนี้นะครับผม สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกนะครับเลขที่ออก 923741 นะครับ 923741 3 ตัวบนออก 741 2 ตัวล่างออก 37 ส่วนทางอุบลทางสปป.ลาวนะครับ 92 นะครับ มีคนเป็นยังไงนะครับมีคนโชว์คนหมาในบ่พี่น้อง ส่วน เลขในตารางนะครับ ในตาราง ก็ มีเลข 37 นะครับ3กับ7เข้าล่างนะครับ3กับ7เข้าล่างไม่มี4นะครับถ้า4มาก็บ่ แตก3ตัวนะครับ1 4ประมาณนะครับผม ก็เข้าเฉพาะ37นะครับล่างแล้วก็มีเลข1ติดนะพร้อมนะครับ ส่วนตัวรูดนะครับตัวรูด ให้5กับ4เข้าที่4นะครับเด่น แอดให้เด่นที่5นะครับ แต่ว่าเข้าตัวรองนะครับเลข4นะครับผม ส่วนจับคู่ก็เจียดอีกแล้วพี่น้อง เจียด51นะครับ เดี๋ยวออก41บนนะครับผม เจียดนะครับผม ให้51นะครับ ได้แค่เจียดมาหลายงวดแล้วพี่น้อง ส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็ลดไปนะครับผมให้512วันนี้หลักร้อยหลุดนะครับ3ตัว4ตัวหลุดนะครับอ่ะงวดนี้ก็ มาตามกันต่อนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยซีหลายนะครับผมสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผม ตัวเลขมีเขาไม่หลุดนะครับเฮ็ดขึ้นมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมอ่ะมาเบิ่งของมื้อนี้กันต่อนะครับ เข้ามาแล้วเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็ ไปเป็นกำลังใจนะครับ จะได้มีกำลังใจไปหาแนวทางตัวเลขหาแนวทางตัวเลขหาสูตร ยึดสูตรใหม่ๆนะครับมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับผมก็ ไปที่มักแนวทางตัวเลขนะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้นะครับกดติดตามเรากดแนวทาง กดติดตามเรากด สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมวันที่20เดือน 12นะครับเดือนธันวาคม2567นะครับเลขในตารางนะครับผมเลขในตารางก็มี5073 50731 418นะครับ 5073418นะครับผมส่วนตัวเลขวินนะครับผมก็50731นะครับนี่เลขวินนะครับผม50731นะครับผม ส่วนตัวรูดนะครับตัวรูด รูด3กับ4นะครับรูด3กับ4เน้นที่3นะครับเน้นที่3นะครับ งวดที่แล้วเน้นที่ งวดที่แล้วให้5กับ4งวดนี้มี4ติดมาคือเก่านะครับกับบ่แน่ให้กันนะครับผม แต่ว่าแอดเน้นที่3นะครับ มัก3นะครับผม สำหรับจับคู่นะครับตัวเจาะนะครับ ก็73 75 85 35 30 70และก็50นะครับสำหรับตัวเน้นชุดเน้นนะครับผม ก็มี73 75 35 30แล้วก็70นะครับนี่คือชุดเน้นนะครับผม ส่วนตัวกันนะครับตัวกันก็มี5171แล้วก็31นะครับ5171 31นะครับผมหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็มี056นะครับ056 3ตัวนะครับ3ตัวมี530 7 571 573แล้วก็581ส่วนหลักร้อยหลัก4ตัวนะครับ4ตัวก็มี7503นะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ แนวทางของ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่20นะครับผม ก็ไผว่ามากนะครับที่แอดจับคู่ให้นะครับผมก็จับกันเองได้ในตารางครับผม เลขในตารางงวดนี้ ต้องมานะครับต้องมานะครับผม ต้องมาให้เห็นหนึ่งคู่นะครับ จับกันเองได้นะครับผม ส่วนตัวรูดนะครับรูด3วันนี้ วิ่งรูด3นะครับ รูด3วันนี้ได้ตังค์นะครับผม เอาเป็นเปลี่ยนเป็นเลขหาแล้วกันนะครับ เพราะว่าแอดก็มักเลขหานะครับผม735นะครับ เปลี่ยนไปตัวนึงนะครับผม735นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขของ ลาวพัฒนางวดวันที่20นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC เท่านั้นนะครับผม ก็มากระจัดขัดกับพานนะครับโมมากะเบิ่งปกความบันเทิงนะครับผม สำหรับงวดนี้ก็ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับขอให้โชคกันหมานกันร่ำรวยกันนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับก็ให้ทุกคน โชคดีนะครับงวดหน้าสวัสดีครับงวดหน้าพบกันใหม่นะครับเนาะสวัสดีครับ